ผมจะ บอกให้ฟัง
สักกี่ปีคะ
ตัวหนึ่งอายุประมาณเท่าที่
เลี้ยงดีๆเลยนะ
เลี้ยงดีๆอย่างดีเลยนะครับประมาณ30ปี
โอ้
ครับ นกกรงตัวหนึ่งตัวเล็กๆนี่แหละครับนกหัวจุกประมาณ 30ปีครับประมาณ30ปี
มากกว่าสุนัขอีกเนาะ ค่ะ นี่30 ปีนี่พูดถึงนกเลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่นกป่า
ไม่ใช่นกป่าครับผมเพราะนกป่าเราก็คงไม่รู้ ว่าอายุเท่าไหร่นะครับ
สำหรับในสายตาผู้เชี่ยวชาญเราแยกออกระหว่างนกเลี้ยงกับนกป่า
แยกออกครับแยกออก
แล้วก็มองว่าในวงการที่เลี้ยงเพื่อการแข่งขันหรือว่าจะเลี้ยงเพื่อเป็น
แล้วก็
เพื่อน เหมือนจะเลี้ยงได้ง่ายกว่านกป่า
เลี้ยงได้ง่ายกว่ามาก ขอบอกว่าอย่างมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องจำนวนที่ลดลงไปมันไม่ใช่ประเด็นว่าไปต่อนกหรือว่าจับนกมาอย่างเดียว นะครับประเด็นเรื่องยาพ่นแมลงนะครับที่ชาวสวนพ่นตามต้นลำไยต่างนกพวกนี้ไม่ใช่ว่าแค่จับอย่างเดียวแล้วจำนวนมันลดลงมีปัจจัยอื่นนะครับไม่ว่าป่า
มันมีปัจจัยอื่น
ถูกทำลายไปนะทีนี้นะครับป่าที่มันอยู่รอบๆหมู่บ้านมันถูกทำลายไป
ค่ะ
นกพวกนี้มันก็จะอพยพออกไปอีกนะครับ
ค่ะ
ว่า มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยแล้วก็ ที่ว่ามันยังมีการ ถูกจับมาจากในธรรมชาติอยู่เพื่อป้อนตลาดตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ คือว่าคนทั่วไปก็จะได้รู้ข้อมูลตรงนี้ว่า จะได้มีการชั่งใจเกิดขึ้นในการตัดสินใจที่จะเลี้ยงว่านกที่เขาจะเอามาเลี้ยงเนี่ยคือมันมีที่มาอะไรยังไง
ให้รู้ว่ามีที่มาจากไหนบ้าง
แล้วก็ได้รู้วิธีการเลี้ยงที่ถูกต้องด้วย
ถ้าจะเลี้ยงนก อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
พอใจ ในตอนนี้เท่าที่ได้ฟังจากทาง Bird รายการ
ที่ได้ฟัง ต้องรอดูอีกที
ได้คุยกัน
ได้คุยกัน
ครับได้
ได้เจอกัน
อ่าฮะ
ครับ
นะคะทางคุณวรวิทย์
ครับ
นะคะเมื่อครู่นี้ที่พูดถึงเรื่องของการถอนชื่อนกคุณวรวิทย์บอกอย่างนี้คุณผู้ชมบอกผมไม่สนใจเลยจะมีชื่อหรือไม่มี
มีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับเพราะว่า
เพราะว่าเราเลี้ยงอย่างถูกต้องอยู่
แนวทางของเราเนี่ยเราส่งเสริมให้เพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกสมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะไม่ใช่สมาพันธ์ผู้จับนกกรงหัวจุก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ถ้าดูอยู่ตอนนี้อยู่มีแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งจากกบนอกกะลาด้วยแล้วก็ฟังรายการในวันนี้ด้วย อยากจะเป็นคนเพาะเลี้ยงบ้างทำยังไงคะ
ง่ายมากครับผม ในพระราชบัญญัติ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2535 เนี่ย เปิดไว้ให้2อย่างนะครับ
ค่ะ
คือต้องมีที่มาของนกก่อนนะครับที่มาของนกก็มา2ที่นะครับที่หนึ่งก็คือมีขึ้นทะเบียนไว้นะครับก็เรียกว่ามีถือครอบครองสป2อันนี้จะง่ายเป็นใบอนุญาตให้มีและ
ค่ะ
ชั่วคราวให้มีชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
ท่านที่มีใบป2เนี่ยก็สามารถเอาใบป2เนี่ยไปขอสป9 สปสไปขอสป9ในพื้นที่เขตที่ท่านอยู่
ค่ะ
มันจะมีเป็นเขตของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็เตรียมหลักฐานสารพัดไปด้วยบัตรประชาชนของทะเบียนบ้าน
ค่ะ
ที่ดินนะต้องเป็นที่ดินของตัวเองด้วยนะครับ
อือฮึ
ไปเช่าบ้านอยู่เขาก็ไม่อนุญาตให้นะครับต้องเป็นที่ดินของตัวเองต้องเป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องมีโรงเรือนที่มาตรฐานเจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจสอบ นะครับจนถึงขั้นตอนนี้ก็จะมีออกใบอนุญาตหรือไม่
อ๋อ ค่ะ
ประเด็นที่สองนะครับถ้าไม่มีสป2ทำยังไง พระราชบัญญัติคุ้มครองปี2535เนี่ยก็เปิดโอกาสไว้ให้ไปซื้อขอซื้อพ่อแม่พันธุ์จากทางกรมอุทยานโดยตรงได้เลย
ค่ะ
ก็ไปถึงก็ไปขออนุญาตกรอกแบบสอบถามเขียนโครงการทุกอย่างนะครับก็สามารถขออนุญาตมาเพาะพันธุ์ได้
คือกรณีแรกก็คือ ก่อนหน้าที่จะมีพรบคุ้มครองสัตว์ป่าออกมา
ประมาณปี 2500 ใช่ครับผมประมาณปี
อ่าฮะ
35เปิดครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาเมื่อปี
อือฮึ
2546 เปิดเป็นครั้งที่สองนะให้ใครที่มีอยู่
ที่ทางกลุ่มอนุรักษ์เขาเรียกว่าอะไรนะนิรโทษกรรม
ทำนองนั้น
สำหรับผู้ครอบครอง
ประมาณนั้นนะครับให้มาขึ้นทะเบียนนะครับก็เขาก็จะมอบสป2ให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็สป2เนี่ยปัจจุบันนี้ที่ถือครอบครองอยู่ก็เยอะมากทางสมาพันธ์เนี่ยพยายามที่จะผลักดันให้คนกลุ่มนี้ที่มีสป2ซึ่งง่ายกว่า
ค่ะ
ไปขออนุญาตเพาะพันธุ์ง่ายกว่าพวกที่ไม่มีเอกสารอะไรเลยนะครับให้มาเพาะพันธุ์กันเยอะๆ
ค่ะ อืม
แล้วลูกนกที่ออกมาเนี่ยก็สามารถไปขอ ขึ้นทะเบียนได้นะครับก็ไปออกสป2ได้อีกแล้วก็สามารถถ่ายโอน ให้คนอื่นไปเลี้ยงได้
ค่ะ
ไปขึ้นทะเบียนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
อืม
คือเราไม่เน้นจากป่าอยู่แล้วครับ
อืม
ชื่อจะมีอยู่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่มียิ่งดีนะครับแต่ว่าถ้ามันมีอยู่เอา
ค่ะ
ออกไปไม่ได้เนี่ยเราก็มีช่องทางในการเพาะเลี้ยงซึ่งทางเราก็ ส่งเสริมอยู่ตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาโรดโชว์เดินทั่วประเทศหมดนะครับ
ค่ะ
และกิจกรรมต่อไปเนี่ยหลังจากเราได้เพาะจำนวนหนึ่งซึ่งเยอะมากแล้วนะครับมันก็จะมีตัวที่เขาเรียกว่า มันไม่ใช่ตัวที่เราจะเอามาผสมพันธุ์ นะครับคือคัดที่ว่าคัดออกไปเป็นเกรด B เกรด C แล้วก็จะดันกลับสู่ธรรมชาติไป
ค่ะ อืม
ครับ
อย่างอันนี้เคยผ่านข้อมูลมาเหมือนกันว่านกเลี้ยงเนี่ยถ้าเพาะแล้วก็จะคืนสู่ป่าในความเป็นจริงมันคืนได้ไหมคะ
ครับ
ความจริงก็คืนได้นะครับคืนได้ ในหลาย ๆ ที่เนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเจตนาหรือไม่เจตนาจะคืนนะครับอาจ จะหลุดหรืออะไรก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็ ความจริงมันก็เป็นนกที่ปรับตัวไม่ยากมาก
อืม
เทียบกับนกหลายชนิดเนี่ยนกหลายชนิดถ้าเกิดในที่เพาะเลี้ยงเนี่ย จะไม่มีโอกาสอยู่รอดในธรรมชาติเท่าไหร่
ค่ะ
แต่นกจำพวกนกปรอดเนี่ยก็โอกาสอาจจะสูงกว่า
ค่ะ
นกประเภทอื่น
อืม
บ้างครับ
ค่ะ ก็ยังดีกว่าที่จะมีการ คือการปล่อยคืนกลับไปบ้านก็ยังดีกว่าที่จะไม่มีเลย
ครับ ครับคือปล่อยคืนเนี่ย มันก็มีข้อที่ต้อง ต้องคำนึงถึงด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นนกสายพันธุ์ปกติตามธรรมชาติแล้วก็กลับคืนสู่ธรรมชาติเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหามากเท่าไหร่แต่ในปัจจุบันผมก็ทราบว่ามีคนที่นำนกปรอดต่างสายพันธุ์มาผสม
อืม
อย่างเช่นเอานกปรอดหัวโขนมาผสม นกปรอดหน้านวล
ค่ะ
ปรอดหัวโขนผสมนกปรอดคอลายนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดสายพันธุ์ลูกผสมที่มัน สายเลือด DNA แล้วมันจะแปลกออกไป
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าถ้านกแบบนี้หลุดออกไปสู่ธรรมชาติเนี่ย มันจะมีผลอะไรต่อไปในอนาคต การที่เอานกเลี้ยงมาอยู่ ในธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อดีอย่างเดียวนะครับอย่างเช่น ในกรุงเทพเราเห็นนกพิราบเนี่ยดั้งเดิมมันไม่ใช่นกพื้นถิ่นของกรุงเทพนะครับ
ของกรุงเทพ
มันก็เริ่มมาจากคนที่เลี้ยงนกพิราบเลี้ยงนกแข่งบ้างอะไรบ้าง เสร็จแล้วพอมันคือนกพิราบเนี่ยมันปรับตัวง่ายง่ายมากนะ
ค่ะ
ง่ายมากมันก็ออกลูกออกหลานคราวนี้กลายเป็นปัญหา ด้านสิ่งแวดล้อมไปนะฮะกลายเป็นปัญหาว่าบางที่นกพิราบมันล้นมันประชากรมันเยอะมาก
อ่าฮะ เยอะมาก ที่ต้องขนจากสนามหลวงไปอ่าฮะ
ครับนี้พอขนไปบางทีคนที่แบบ ใจรักสัตว์โอ้จะเอาไปทำอะไรเอาไปฆ่าแกงหรือเปล่าโอ้ก็เป็นปัญหาด้านผลกระทบด้านจิตใจ
ตอนรู้สึกตอนนี้เอาไปเลี้ยงอยู่ที่ลาดพร้าว
ของคนจำนวนนั้นอีก นะฮะ ใช่ครับ ก็มีปัญหา กับเรื่องนี้ด้วยนกเขาชวาเองในอดีตภาคกลาง
ค่ะ
ภาคอีสานภาคเหนือ ไม่ใช่นกพื้นถิ่นนะนกเขาชวาได้มาจากทางใต้
ค่ะ
ทางใต้เป็นนกประจำถิ่นของที่นั่นแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่มันปรับตัวง่าย
อืม
ก็กระจายไปทั่วประเทศนะกระจายไปทั่วประเทศ
อืม
เราก็ยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรแน่ชัดแต่ว่าในต่างประเทศมีบางกรณีนะอย่างเช่นใน นิวซีแลนด์เนี่ยเป็ดที่คนยุโรปเอาไปจากยุโรป
ค่ะ
เป็ดเขาเรียกเป็ดมัลลาดเนี่ยเป็นเป็ดธรรมชาติพื้นเมืองของยุโรปเอาไปเลี้ยงนะ
อืม
ปรากฏว่ามันไปแย่งพื้นที่อาศัยของเป็ดพื้นเมืองนิวซีแลนด์นะไปแย่งแล้วบางทีไปผสมข้ามพันธุ์อีกนะ
อ๋อ ค่ะ
ด้วยความที่มันสามารถแย่งคู่เก่งแย่งอาหารเก่งคราวนี้เป็ดพื้นเมืองนิวซีแลนด์เป็ดธรรมชาติพื้นเมืองเนี่ยเริ่มมีปัญหาเริ่มมีปัญหาประชากรลดลง
อืม ค่ะ เหมือนกับกรณีอันนี้ก็เคยเกิดในไทยเรื่องของเต่า ที่เป็นเต่าเลี้ยงเต่าเรียกอะไรเต่านินจาของญี่ปุ่นที่มีคาดแดงๆไปปล่อยในธรรมชาติ
ครับ เต่า ครับเต่าญี่ปุ่น
อ่าเต่าญี่ปุ่น
ครับ สัตว์ ปลาซักเกอร์หรือว่า
อืม
คนอนุรักษ์ต้องการเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เพาะแล้วก็ปล่อยออกมาตรงนั้นเนี่ย ทำ ทำไปก็น่าเป็นห่วงในบางจุดอยู่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะเห็นมากกว่าก็คือว่าไม่มีการรบกวนประชากรนกในธรรมชาติไม่มีการคุกคามประชากรนกในธรรมชาติ
ค่ะ ให้ธรรมชาติคงสมดุลอยู่
ครับสมดุลธรรมชาติให้มันดูแลตัวเองมนุษย์เข้าไปยุ่งเกี่ยวให้น้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ ปิดท้ายกันคุณต่อคะ
ค่ะ
กบนอกกะลาในวันศุกร์นี้นะคะอะไรบ้างที่เราจะได้เห็นในนั้นหลังจากที่เราได้พูดคุยกับหลายๆฝ่ายแล้ว
ก็อย่าง ที่ได้เรียนไปแล้วนะคะว่าก็ กบนกลาตอนที่ นกกรงหัวจุกตอนที่2เนี่ยค่ะก็จะยินดีที่จะเพิ่มเติมในส่วนของเนื้อหาบางประเด็นที่
ค่ะ
ได้พิจารณาแล้วว่าเราขาด
ค่ะ
เราบกพร่องไปจริงๆในมุมนี้ที่คิดว่าการเพิ่มเข้าไปเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีผลเสียกับฝ่ายใดเลยคือเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายจริงๆอันนี้ก็ยินดีที่จะเพิ่มให้เลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ดูให้นะคะแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับทางสมาคมของ กลุ่มอนุรักษ์ซึ่งจริงๆมีหลายๆสมาคมแต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องเลือกนะคะก็ได้พี่อมรที่ตอนแรกก็จะว่าจะได้เจอกันวันนี้ด้วยนะคะก็ให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวแทนที่ได้พูดในมุมของการอนุรักษ์ที่เป็นห่วงกังวลเช่นเรื่องประชากรนกที่ยังอยู่ในป่า
อืม อ่าอ่า อืม ค่ะ
ว่าถ้าคนจะเลี้ยงเราก็อย่าไปรบกวนนกป่าเราก็จะเลี้ยงด้วยนกเพาะ
อืม ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็วิธีการต่างๆที่จะเลี้ยงนกเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องเลี้ยงแบบ